จะพาไปดูธารน้ำใจบ้างครับโอ้โหทั่วประเทศไทย
ค่ะ หลากหลายเลยมาช่วยกันนะคะณตอนนี้
ครับ อืม ครับ ไปที่จังหวัดนนทบุรีครับมีการรับมอบถุงยังชีพถึงหนึ่งร้อยห้าสิบชุดจากเดอะมอลล์เพื่อแจกจ่ายให้ประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ครั้งนี้ครับ ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีรับมอบถุงยังชีพชุดกำลังใจจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบชุดครับจากผู้บริหารบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดซึ่งภายในถุงยังชีพก็จะมีสินค้าอุปโภคบริโภคและสิ่งจำเป็นที่ใช้ในการดำรงชีวิตอย่างเช่นข้าวสารอาหารกระป๋องน้ำผลไม้น้ำดื่มกระดาษชำระแชมพูสระผมก็มีนะครับน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มยาสีฟันแป้งนี่มีครบเลย โดยทางจังหวัดนนทบุรีครับจะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครั้งนี้
ค่ะส่วนทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะคุณนุชนาถประทีปธีรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยคุณนฤมลพงศ์สุภาพพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแม่บ้านมหาดไทยกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดข้าราชการและเจ้าหน้าที่ค่ะได้ร่วมกันนะคะเดินทางไปเยี่ยมเยียนกลุ่มเปราะบางผู้พิการนะคะกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ของตำบลบางชะนี ตำบลมหาพราม ตำบลไซน้อย ตำบลบางหัก ตำบลวัดยม อำเภอบางบาน รวมแล้ว สิบ รายนะคะซึ่งโอกาสนี้ค่ะได้มีการพูดคุยให้กำลังใจกันแล้วก็มอบเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆรวมทั้งติดตามดูแลสภาพปัญหาความเดือดร้อนในการดำรงชีวิตประจำวันเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้อีกด้วยค่ะ
ไปดูที่ชัยนาทครับชัยนาทเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนายสมบูรณ์สิริเวชพร้อมกับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาทก็ไปมอบสิ่งของเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรซึ่งก็มีผ้าขนหนูหกร้อยผืนมีขนมขบเคี้ยวครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์นมถั่วเหลืองอย่างละหกกล่องโดยมีทางด้านของนายแพทย์พรเพชรนันทวุฒิพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรเป็นผู้รับมอบครับ แล้วก็ยังฝากความห่วงใยและก็ส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด่านหน้าในการเสียสละทุ่มเทเพื่อต่อสู้กับโควิด สิบเก้า
ปราจีนบุรีกันต่อเลยค่ะท่านผู้ชมคะทางกาชาดจังหวัดปราจีนบุรีก็ได้ร่วมมอบชุดธารน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยมีคุณวรพันธ์สุวรรณนุชผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีค่ะพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรีได้ร่วมมอบชุดธารน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า สภากาชาดไทยมอบให้แก่นายอำเภอบ้านสร้างจำนวน สี่สิบสอง ชุดนายอำเภอศรีมโหสถจำนวน แปดสิบแปด ชุดนายอำเภอศรีมหาโพธิ์จำนวน ส องร้อยสี่ ชุดนะคะ รวมทั้งหมดค่ะ สามร้อยสามสิบสี่ ชุดสำหรับมอบให้แก่ผู้ที่มีความเสี่ยงและผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาแล้ว และอยู่ในระหว่างการกักตัวอยู่บ้าน สิบสี่ วัน โดยจะให้ทางผู้นำชุมชนทางอสมนะคะนำไปแจกจ่ายในแต่ละพื้นที่ของแต่ละหมู่บ้านต่อไปค่ะ
ที่ชลบุรีครับทางด้านของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีก็นำรถพระราชทานตรวจเชิงรุกโควิด สิบเก้า เคหะเอื้ออาทรนาจอมเทียนก็เพื่อให้ประชาชนได้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย โดยรถพระราชทานตรวจเชื้อชีวนิรภัยโดยประชาชนในพื้นที่ก็จะเดินทางมาเข้ารับการตรวจกันจำนวนมากท่ามกลางมาตรการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า การตรวจแบบเชิงรุกนะครับมีเป้าหมายในการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนจำนวน สามร้อย คน ซึ่งประชาชนคนไหนเนี่ยอยากจะตรวจก็ให้นำบัตรประชาชนมาแสดงแล้วก็รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายหรือใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเสี่ยงจากการที่ไป เที่ยวสถานบันเทิงหรือไปร่วมสังสรรค์ในช่วงสงกรานต์หรือหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วย ยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือผู้ที่มีอาการโรคระบบทางเดินหายใจ เนื่องจากที่ผ่านมานะครับภายในเคหะเอื้ออาทรนาจอมเทียนได้ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็มีผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อพักอาศัยอยู่ในชุมชนนะครับก็วันวันนั้นเนี่ยก็ให้การบริการตรวจเชิงรุกนะครับเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อให้พบเร็วที่สุดเพื่อการควบคุมให้ได้มากที่สุดครับ